หนึ่งเดียวในโลกแห่งมนต์เสน่ห์อยุธยาที่จะได้ล่องเรือคลาสสิก เรือที่ tailor-made มาจากไม้มะฮอกกานีทั้งลำ และยังเป็นเรือที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนานกว่าร้อยปี กับแลนด์มาร์คแห่งใหม่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
Viewfinder กับการเดินทางครั้งใหม่ของเราครับ อี พี นี้เราจะไปใกล้ๆกันก่อนฮะ เพราะว่าเราจะเดินทางไปแค่อยุธยาครับ เราเดินทางกับ Fortuner Leader เป็นรถแปลงโฉมทดลองขับที่โมมาแล้วเต็มๆจากออโต้แกรมนะครับ ซึ่งใน อี พี นี้ผมจะเดินทางไปที่อยุธยาเป้าหมายเนี่ยนอกจากจะไปที่ออโต้แกรมเพื่อจะไปแปลงโฉมอีกรอบหนึ่งให้ถูกใจสายลุยอย่างผมแล้วนะครับ ผมจะพาพวกเราทุกคนนะฮะไปเปิดจุดเช็คอินแห่งใหม่ และมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆที่อยุธยา เพราะว่าที่เนี่ยมีเรื่องราวของเรือคลาสสิกที่มีความเป็นมากว่าร้อยปี แล้วอยากจะบอกเลยนะฮะว่าถ้าใครที่ชอบเรือแล้วก็หลงไหลความคลาสสิกแบบผมแล้วก็ห้ามพลาดที่นี่เด็ดขาด เพราะว่าทรงเรือของที่เนี่ยมันแบบดูหรูหราอลังการมากๆ เหมือนเราไปล่องเรืออยู่ที่ประเทศอิตาลีในเลคโคโม แต่ว่าไม่ไกลครับแค่อยุธยาเท่านั้น คุณก็ได้ล่องเรือหน้าตาเหมือนแบบโอ้โหคุณล่องอยู่ในเลคโคโมอ่ะแล้วก็เที่ยวชมความสวยงามของเมืองเก่าเมืองอยุธยา ตามผมไปครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ถ้าคนที่ชอบความสวยงามและความคลาสสิก วันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจมานำเสนอให้ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเมืองอยุธยาแล้วครับ ก็ข้าม แม่น้ำมานะฮะ มาทางด้านเหมือนจะไปบางปะหันเนี่ย แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าตรงวัดธรรมารามเนี่ยนะครับ เพราะว่าเราจะไปที่ The Wonder Blue Classic Boat House อยุธยาครับ โซนนี้จะเป็นโซนที่อยู่ออก ถ้าออกจากเกาะอยุธยาข้ามมาทางบางปะหันนะครับ มันจะอยู่ด้านนอกตัวเมืองเก่า อยากมามานานแล้วเพราะว่าเป็นคนชอบเรือคลาสสิกแบบนี้ จริงๆใจเนี่ยอยากได้ด้วย เพราะว่าเรือทรงเนี้ยถ้าถ้าเป็นทรงที่ผม รู้จักนะเขาเรียกว่าทรงรีว่ารีว่านี่ก็จะเป็นเรือแบบทรงแบบที่เป็นแบบไม้ๆแล้วก็ข้างหลังมีที่นั่งนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นแบบกระจกขึ้นมาแบบเท่ๆเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย Boat Rental นี่ เดี๋ยวเราถอยหลังเข้ากันสักหน่อยดีกว่าครับแหมจะได้ เข้าได้ดีนะฮะ เพราะว่ากล้องคันนี้นะครับ มีกล้องรอบคันด้วยนะครับ นี่ถอยหลังง่ายมองเห็นชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับ ถึงแล้วไปลุยกันครับ ถึงแล้วครับหนึ่งเดียวในโลกครับ The Wonder Blue Classic Boat House อยุธยาที่นี่นะฮะ จะเป็นที่เก็บเรือสุดคลาสสิก สุดเท่สุดสวย แล้วมีบริการให้เราได้ล่องเรือกันด้วย เดี๋ยวเราไปหาข้อมูลกันก่อนว่าที่นี่เขามีอะไรเด็ดๆบ้างที่เราควรจะต้องรู้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้อง
ใบหม่อนค่ะ
น้องใบหม่อน วันนี้น้องใบหม่อนจะพาพี่เดินดูเรือใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ที่นี่คือที่ไหนครับ
ที่จะเป็นที่ The Wonder Blue Classic Boat House ค่ะ
ครับ
เรือของเราจะเป็นเรือคลาสสิกเป็นของแบรนด์ Hucker Craft ค่ะ ก็คือเป็นแบรนด์ที่นำเข้ามาจากประเทศอเมริกาค่ะ
อ่าฮะ อ๋อ
แต่ละลำจะมีปีที่สร้างแตกต่างกันไปค่ะ
แตกต่างกันแต่ว่าสร้างในลักษณะที่เป็นลักษณะคลาสสิก
ก็คือเป็นเรือที่เป็นเรือ handmade ค่ะ สร้างจากมือทั้งลำเลย
handmade สร้างจากมืออ๋อก็คือจะมีแบรนด์อยู่ซึ่งแบรนด์นี้เขาก็จะสร้างเรือหน้าตาแบบนี้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นเรือทรงคลาสสิกแล้วที่นี่เหมือนเป็นคล้ายๆกับพิพิธภัณฑ์ด้วยหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ ถ้าเรือไม่ได้ใช้งานนะคะเราจะ
ครับ
นำเรือเนี่ยขึ้นมาจอดไว้ด้านบนค่ะ ให้คนสามารถเข้ามาชมแล้วก็ถ่ายภาพได้ค่ะ
อ๋อ มีทั้งหมดกี่ลำครับเรือที่นี่
เรือที่ให้บริการที่อยุธยาจะมีทั้งหมด หก ลำค่ะ
ครับแล้วนอกจากที่อยุธยามีที่
จะมีให้บริการที่กรุงเทพค่ะใช่ค่ะ
ที่กรุงเทพด้วย
ก็จะมีให้บริการอยู่ที่กรุงเทพอีก
อ่า
หก ลำ ก็คือจะมีทั้งหมด สิบสอง ลำค่ะ
สิบสองลำผมเคยเห็นแล้วแหละคนที่เขาไปทำคอนเทนต์กันแต่ส่วนใหญ่เขาจะทำที่กรุงเทพใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่จะล่องเรือดูวัดอรุณอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าไฮไลท์ของการถ้าเผื่อว่ามาอยุธยาแล้ว
เราจะมีวัดชัยวัฒนารามค่ะใช่ค่ะจุดถ่ายภาพเป็นจุดไฮไลท์เลย
ได้ล่องเรือ วัดชัยครับ
ก็คือจะเป็นที่วัดชัยวัฒนารามค่ะ
อ่าอย่างอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้อ่ารุ่นจะแตกต่างจาก Hangarcraft รุ่นหนึ่งก็คือเป็นรุ่น
ครับ
Laser ค่ะ
เรเซอร์ก็คือเหมือนเรือแข่งเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะจะมีที่นั่งใช่ค่ะจะมีที่นั่งได้แค่สองที่นั่งอ่าจริงๆนั่งได้สองท่านใช่ค่ะ
คล้ายๆกับรถสปอร์ตเลยใช่ไหมเอามีคนนั่งข้างๆได้อีกคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วเครื่องยนต์ของเรือเขาจะอยู่ตรงไหนฮะอย่างเงี้ย
อ่าเนี่ยค่ะ จะเป็นตรงที่
เครื่องยนต์ก็จะอยู่ด้านหน้า
ข้างหน้าใช่ค่ะ
อ๋อจะแตกต่างจากเรือรุ่นอื่นที่นั่งอยู่ด้านหน้าถูกไหมครับ
ตัวเครื่องจะอยู่ด้านหลังค่ะถ้าเป็นใช่ค่ะ
เครื่องอยู่ด้านหลัง
ถ้าเป็นอย่างตัวสาโรจน์เครื่องจะอยู่ด้านหลัง
อ่าซึ่งแต่ละรุ่นแต่ละลำจะลักษณะไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ เพราะว่าอ่าอยู่ที่การ
ครับ
custom ของเรือสีเบาะเรือก็แตกต่างกันค่ะ
ครับ อ่าอ่า
ที่นั่งเรือก็จะมีอ่าที่นั่งที่แตกต่างกันก็คืออย่างตัวสาโรจน์นี้ก็จะนั่งได้แปดท่านค่ะ
ครับ
ใช่ก็จะมี
เหมือนมีมานั่งอยู่ข้างหลังอีกสองคน
ใช่มีนั่งข้างหลังได้อีกสองท่าน ผู้โดยสารก็จะตามข้างเรือเลยค่ะ
ครับ
แต่เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ไม่แออัดเกินไปอะค่ะเราก็จะให้นั่งอยู่ที่ประมาณ
ครับ
ห้าถึงหกท่าน
อ่าก็คือจะห้าถึงหกท่านก็จะนั่งอยู่ในบริเวณนี้นั่งชิวๆกันตรงนี้
ใช่ค่ะ ใช่
นี่คือยี่ห้อของเรือคือ Hacker Craft
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วเครื่องยนต์ก็ใช้เครื่องยนต์อะไรทราบพอจะทราบไหมครับ
จะ ถ้าที่อยุธยาค่ะมีทั้งหมดสองก็คือจะมีเป็นอิลมอร์กับอ่ามารินพาวเวอร์
Marine Power ก็คือเป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่แล้วถูกไหมครับ
ใช่ค่ะก็ครูเซเดอร์ใช่ค่ะ
อ่าแต่ว่าตัวเรือเนี่ยวิธีการสร้างเขายังสร้างเหมือนสมัยก่อนที่เขาสร้างไหมฮะ
เป็นทำมือทั้งลำเลยอะค่ะ
ทำมือ
ใช่ค่ะ
สร้างด้วยไม้อะครับ
ใช่ค่ะจะเป็นไม้มะฮอกกานีแท้ค่ะ
อ่าก็คือพวกวัสดุที่เห็นนี้ก็คือจะเป็นไม้มะฮอกกานีแท้ทั้งหมด
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นตัวอย่างไม้ที่ใช้ในการทำเรือค่ะก็คือไม้มะฮอกกานีค่ะอย่างที่ว่าบางคนก็ถามว่าทำไมถึงต้องเป็นไม้มะฮอกกานีเนี่ยเพราะว่าเพื่อความแข็งแรงทนทานถ้าลงน้ำไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะความคงทนรักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับไม้มะฮอกกานีจะดูมันจะผุยากแล้วอันนี้โทนสีอย่างนี้มันก็คือมันเป็นการย้อมหรือเปล่าครับหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะ จะเป็นสีของไม้เลยค่ะ
สีของไม้อ๋อ
ใช่ค่ะแต่ละลำก็สีของไม้ก็จะแตกต่างกันค่ะเรือลำหนึ่งจะใช้เวลาสร้างเนี่ยอยู่ที่หนึ่งปีถึงหนึ่งปีครึ่งค่ะ
หนึ่งปีถึงหนึ่งปีครึ่ง
ใช่ค่ะ
โอ้โหนานมากๆเลยอะ นานมากๆเลยเนาะกว่าจะสร้างเรือได้ลำหนึ่งเนี่ย
ใช่ค่ะ
แสดงว่ามันเป็นงานคราฟต์งานฝีมือมากๆก็คือเขาจะเหมาะกับจะอยู่ในแม่น้ำไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นศิลปะ ต้องล่องแม่น้ำใหญ่ค่ะอย่างแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยค่ะเราจะเข้าไปตามคลองเล็กอย่างเงี้ยจะไม่ได้เพราะว่าเรือเราค่อนข้างสูงค่ะ
อ่า ครับ ไม่ได้ อ่าจะกินน้ำค่อนข้างลึกกว่า
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น accessory ภายในเรือค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกเรือของเราเป็นเรือคลาสสิกค่ะแสดงเหมือนถึงศิลปะบนพื้นผิวน้ำ
อ่า ครับ ครับ
อย่างพวงมาลัยอะค่ะก็จะออกดีไซน์ให้เหมือนกับกีตาร์บันโจค่ะ
อ่า
ใช่ก็จะเห็นแล้วก็จะมีตัวแตรค่ะก็จะดีไซน์เป็นทรัมเป็ต
ครับ ทำเป็ดเออคือตัวแต่ก็จะต้องดีไซน์เป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเหมือนเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งเลยค่ะแล้วก็อันนี้ใบพัดก็จะทำอ่าจากทองเหลืองค่ะ
อ่าฮะ ครับ เป็น ทองเหลือง
ใช่ค่ะ
ก็คือจะเป็นงานศิลปะที่อยู่ในเรือที่เอาลงมาใช้งานได้จริงๆ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็จะนั่งได้จริงๆด้วย
ใช่ค่ะ
ชื่อมีที่มาไหมครับชื่อ
ชื่อแต่ละลำจะมีความหมายว่าดอกบัวค่ะ
อ๋อ
ใช่แสดงถึงศิลปะบนพื้นผิวน้ำค่ะ
ครับชื่ออันนี้เป็นชื่อดอกบัวหมดเลยละวินวาริศโกมุตสาโรธ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็จะมีอีกสองลำที่เพิ่มขึ้นมาจากในภาพก็คือจะเป็นนารินยากับบุษบันค่ะ
ครับ นรินยากับบุษบัน
อันนี้จะเป็นเรือลำแรกค่ะที่จะเป็นอันเดียวที่จะมีชื่อไม่เกี่ยวกับดอกบัวค่ะก็คือจะเป็นชื่อของญาติผู้ใหญ่ของท่านผู้บริหารค่ะเดซี่จอย
ครับ อ่า อ่าเดซี่จอยถ้าใครที่อยากจะมาล่องเรือแบบนี้ก็ติดต่อได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
แล้วมันจะมีแพ็กเกจอะไรยังไงบ้างครับสำหรับคนที่จะมา
ก็เริ่มเริ่มต้นเป็นแบบ Joy Trip ค่ะก็คือเป็นการนั่งล่องเรือร่วมกับท่านอื่นค่ะก็นั่งได้สูงสุดห้าท่านค่ะอันนี้จะตกท่านละที่
ครับ ครับ
หนึ่งพันหกร้อย บาทถ้าเป็นแบบ Joy Trip ใช้เวลาอยู่ที่ สี่สิบห้านาทีค่ะ
สี่สิบห้านาทีแต่ถ้าเผื่อว่าเป็น private trip ล่ะครับ
ค่ะถ้า private จะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ private อะค่ะสามารถนั่งได้สูงสุดเนี่ยแปดท่านเลย
อ่า แปดท่านเลยแต่ถ้าคนที่ชอบเรือชอบความคลาสสิกที่นี่ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่ให้ได้มาดูได้
ใช่ค่ะเพราะว่าที่นี่ เราเป็นที่เดียวในเอเชียเลยค่ะที่นำเรือ
ครับ
Handkerchief เข้ามาค่ะ
อ่าฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราจะเห็นเรือ Handkerchief เนี่ยได้ที่นิวยอร์กที่อเมริกาค่ะแล้วก็เลโคโมที่อิตาลี
โอ้เท่มากๆ
และนี่คือบริเวณ private lounge ที่สามารถมองเห็นการเอาเรือลงน้ำของที่นี่ และท่าเรือที่นี่นะครับ ก็ยังตกแต่งสไตล์อิตาลีนะ โอ้โห มันน่าทึ่งมากเลย เหมือนกำลังดูเรือเนี่ย ที่กำลังเอาลงที่ท่าเรือเวนิสยังไงอย่างนั้น เอาละครับ ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปล่องเรือคลาสสิกที่เราจะล่องไปในแม่น้ำเจ้าพระยาชมเมืองเก่าของอยุธยากัน
อ๋อ ชอบ ชอบเสียงเครื่องแบบนี้มาก ดิบสุดๆ สุดสุด
เราจะผ่านวัดชัยวัฒนารามก่อนค่ะใช่แต่เราจะให้ไปให้อาหารปลาที่วัดพุทธไทยสวรรค์ก่อนแล้วค่อยวนกลับมาถ่ายภาพที่วัดชัย
ๆวัดชัย ได้ครับ อ่าก็จะเป็นโปรแกรมของเราเนาะ ก็คือ
ใช่ค่ะ
คือมาถ้ามีเวลาน้อยก็ไปให้อาหารที่วัดพุทธไทยสวรรค์ก่อน แล้วก็วนชมเมืองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่ก็จะได้ชมเมืองเก่าไปด้วย โห ได้ feel มาก
เปิดประสบการณ์การท่องเที่ยวอยุธยาที่แตกต่างจากที่ผ่านมาเลยนะครับ เพราะว่าวิวจากตรงนี้มันคือดีมากๆเลย ประทับใจสุดๆ ใครที่ชอบการท่องเที่ยวในรูปแบบนี้นะครับ ก็มาลองกันได้เลยนะฮะ ไม่ใช่ธรรมดาธรรมดานะครับ ที่คุณจะได้มาล่องเรือคลาสสิก เรือสวยๆแบบนี้ ในวิวที่เป็นเมืองเก่าอยุธยา ผมบอกเลยว่าอันเนี้ยมันคือหนึ่งใน bucket list ตอนนี้เลย ถ้าคุณจะมาอยุธยา คุณต้องทำสิ่งนี้นอกจากนั้นเนี่ยเขายังมีพื้นที่จัดอีเวนต์ มีคาเฟ่ร้านอาหารที่ผสมผสานความเป็นอยุธยาได้อย่างลงตัว กิน ดื่ม เที่ยว ครบในที่เดียวเลย มาเลยครับ ที่ The Wonder Blue Classic Boat House
เกิดเรื่องแล้วครับ มีอะไรมาตามล้อก็ไม่รู้ครับ แต่ไม่เป็นไร เราอยู่อยุธยาแล้วเราตั้งใจมาออโต้แกรมพอดีครับ เดี๋ยวให้เขามารับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นเลยนะครับผม เพราะว่าไฟมันเตือน เมื่อกี้ผมก็เห็นว่าไฟมันเตือน ว่ามันมียางลมอ่อน ผมนึกว่ามันฟอลจากระบบ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นการเตือนว่ายางลมแบนจริงๆ เพราะว่าโดนเหล็กตำมานี่ชุดใหญ่เลยเนี่ย ชุดใหญ่เลย มาจากไหนไม่รู้เนี่ยเฮ้ยบอกให้นนท์เอาล้อมาเปลี่ยนเลย นนท์อยู่ไหนอะโทรหานนท์หรือยัง ทำรถอะไรเนี่ย เนี่ยทำรถอะไรมาเนี่ย ไฟลมยางขึ้นอีกนี่ยางแตกอีกเนี่ย มาจัดการเลยเนี่ย เออ
ให้ผมมีช่องว่างคุณได้พูดบ้างพี่
คุณทำรถอะไรเนี่ย คุณทำรถอย่างนี้ไม่ได้ คุณออโต้แกรม คุณต้องรับผิดชอบเนี่ยคุณมาแต่งรถให้ผมใหม่เลย
โอ้ครับครับเดี๋ยวผมรีบไปดูให้เลยครับ
ฮะ คุณ
ห้านาทีถึงครับ
ห้านาทีถึงนะคุณมากู้รถผมไปก่อนเลย
ได้เดี๋ยวไปดูให้พี่
เออไม่เราเอาเอาล้อมาเปลี่ยนเลยดิล้อเหมือนเดิมอ่ะมีอยู่ที่ร้านอยู่แล้วไม่เหรอ
อ่าอ่าได้ได้ ใช่ใช่
ล้อเปลี่ยนเลย
มีเดี๋ยวเอาล้อไปเปลี่ยน
โอ้รุ่นต้องอย่างนี้ดิครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ
โอเคครับ ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวออโต้แกรมมาจัดการถึงที่นี่เลยครับ บริการทุกระดับประทับใจ นี่รูนี่
อันนี้พี่
ใช่มันเข้าคู่กันไปเลย มาไงไม่รู้ ตอนนี้เราได้รับการช่วยเหลือจากทีมน้องๆจากออโต้แกรมนะครับเอาล้อมาเปลี่ยนให้เลยไม่ต้องปะยงปะยางอะไรแล้วเพราะเดี๋ยวจะแวะไปหานนท์เขาที่ออโต้แกรมอยู่แล้วเขาก็เลยเอาล้อชุดที่เป็นยางแบบยาง all terrain พร้อมลุยมาให้เราจริงๆผมอยาก เปลี่ยนรถคันนี้ให้มันเป็นรถที่พร้อมลุยมากกว่ารถซิ่งนะคือณปัจจุบันเนี้ย ในความรู้สึกผมมันคือรถซิ่ง มีเทอร์โบ ล้อทางเรียบเบรกใหญ่ๆอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวผมอยากจะให้นนท์เขาเปลี่ยนรถคันนี้ให้เป็นสายลุยสไตล์เราหน่อยสไตล์ glamping แบบว่าดูหรูหราไปแคมป์ได้ แล้วก็ดูลุยมากขึ้นแล้วก็อาจจะเปลี่ยนสี wrap เปลี่ยนสีหน่อยให้มันแบบเป็นสไตล์เราเดี๋ยวให้เขาช่วยคิดกับเราว่าจะเป็นแบบไหนดีนะครับแต่ตอนนี้ไปที่ออโต้แกรมกันก่อนร้านออโต้แกรมนี่เป็นร้านแต่งรถชื่อดังที่อยู่ที่อยุธยานะครับเจ้าของก็เป็นน้องนนท์ซึ่งเคยไปร่วมทริปกับเราสองครั้ง ไปขี่มอเตอร์ไซค์กันรอบนึงนะครับแล้วก็ไปขับรถออฟโรดกันรอบหนึ่ง อ้าวถึงแล้วเจ้าของร้านอยู่ไหนเนี่ย โอ้ทำรถอะไรไว้วะเนี่ย
โอ้ มันเป็นยังไงพี่โวยวายมาเลยเนี่ย
โอ้โหคุณทำรถอะไรเนี่ย
ก็ผมแต่งร้านแต่งรถครับ
คุณแต่งรถอะไรเนี่ยแบบว่าผมขับแล้วแบบยางแตกงี้ได้ไงเนี่ยคุณคุณวางมีดผมงี้ได้ไงเนี่ย
ทำไมอ่ะ ก็ขับอย่างนี้
ก็สายลุยอย่างผมคุณก็รู้คุณเอารถอะไรมาให้ผมขับเนี่ย
ยางอันนี้เขาไว้วิ่งทางเรียบ
ครับ
แล้วคุณเอาไปลุยมันก็พังหมดเลยครับ
ก็ผมสายลุยอ่ะ ผมก็เลยเอากลับมาให้คุณใหม่เนี่ยผมต้องการให้มันรถมันเป็นแบบว่าสายลุย adventure camping
อ่า อ่า ครับ
ให้มันแบบดูมันเหมาะกับผมหน่อยเนี่ย
คือโจทย์สายลุยแคมปิ้งแต่ดูเอายางนี่ไปไปซิ่งในป่ามันไม่ใช่
แล้วเขาให้มาอย่างนี้แต่ว่าเฮ้ยผมชอบนะเบรกจึกเลยนะเบรกหัวทิ่มเลยนะคุณใส่เบรกอะไรไปเนี่ยห
ไม่ใช่ อันนี้เบรกใหญ่เบรกใหญ่เบรกใหัญ่
วทิ่มเลย
คือคันนี้ก่อนหน้านี้คือมาแต่งกับผมไปแล้ว
ครับอ่าแต่งอะไรไปบ้าง
อ่าก็คือ โอ้ทำชุดใหญ่เลยเป็น
เหรอ
step แบบลุยป่าด้วยแล้วก็มี on-road ด้วยแล้วก็มีไปแข่ง
เหรอ
drag ด้วย
เหรอ
แต่คือผมทำกลับไปเป็น drag ไงแล้วพี่มารับรถตอนที่มันเป็นยางนี้
โอ้โหเป็น drag ไม่แต่คันนี้จะจัดยังไงให้พี่
วันนี้
ที่คิดไว้ถ้าเกิดเป็นสาย camping adventure สายลุยเนี่ย
พี่ก็รู้ว่าผมเนี่ยเซียนเรื่องนี้อยู่แล้ว
อ่า
พี่ลอง บอกความรู้สึกสิ่งที่พี่อยากได้มาหน่อยสิ
ยางที่มันลุยกว่านี้
อ่า
ล้อน่าจะต้องเปลี่ยนไหม
ล้อเนี่ยผมว่าไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำให้ล้อกับยางเซตใหม่ที่มันเป็นดอกแบบลุยออฟโรดได้เนี่ย
อ่า อ่าฮะ
มันสามารถ
ซึ่งก็ไปซึ่งไปกับขอบนี้ได้
เข้าได้ ไปได้ไปได้มี
เบรกไม่ได้เปลี่ยน
ไม่ต้อง
อ๋อ
เพราะว่าพี่ลีชอบเนี่ย
ชอบชอบเบรกใหญ่เบรกดี
บอกว่าเบรกดี อ่ะงั้นไม่ต้องเปลี่ยน
โอเค
อ่า
ได้เอาให้มันลุยได้อะให้มันลุยได้แล้วไปแบบแคมป์ได้เป็นสาย adventure
อืม
แนวแนวนั้น
คือพี่ลีต้องเข้าใจนี่คือ Toyota Leader มันเป็นรถรุ่นหนึ่งที่แต่งง่ายแต่งนิดแต่งหน่อยหรือแบบของแต่งมันเยอะมาก
อ่า อ่า คือจริงๆผมว่านะตัว Leader เนี่ยสามารถแต่งได้ทุกแนวแล้วแต่ชอบ
ใช่ แต่วันนี้พี่วิลีมาบอกว่าอยากได้ลุย
เออ ลุย adventure เข้าไปเพิ่มความ
adventure
adventure เข้าไปโอเค
อยากได้อะไรอีกครับมีอะไรอีก
ครับก็เอาเป็นเรื่องของ ของ cosmetic แหละส
อ่า
ี
อ่าสีเดี๋ยวเปลี่ยนให้
look ให้มันเปลี่ยนกลายเป็นรถที่ไม่ใช่รถแนวรถซิ่งอ่ะให้มันเป็นแนวรถลุย
อืม อ่ะได้ครับ
โอเค
ก็คืออยากเปลี่ยนลุคปรับลุคใหม่แล้วกันเนาะเดี๋ยวจัดให้ครับเรื่องไฟเดี๋ยวเพิ่มให้นะให้สามารถเอ่อ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ดูเท่ขึ้นแล้วกันดูดูดันมากขึ้น
โอเคดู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 ดุดันเป็นรถลุยขึ้น
อ่า ใช่คันนี้มีวินนะนี่นี่นี่
อ่าอ๋อนี้อันนี้ใช้ของเดิมใช้ได้อยู่แล้ว
พร้อมลากพร้อมลาก ผมบอกแล้วว่า Leader มันของแต่งมันเยอะพี่แล้วผมจะบอกอะไรว่าอีกอย่างหนึ่ง
แต่งได้อยู่แล้วแต่มันเยอะ ครับ
รถคันนี้มันจะมีชุดแต่งพวก wide body
อ๋อ
เดี๋ยวผมจะ wide body ให้พี่มันเป็น
อ๋อก็คือจะเสริมให้มันเป็น wide body เพื่อให้มันรับกับ
อ่า
ยางเราด้วยไหม
ประมาณนั้นเพราะว่าเราต้องการให้ยางมันล้นออกมานิดนึง
อ๋ อ อ่า
บวกกับออฟเซ็ตของล้อที่เราจะปรับ
ที่ที่จะพาไปเนี่ย มันจะไม่มีที่พักเราต้องนอนแคมป์ดังนั้นมันต้องเตรียมเอาไว้ขนของหรือมีเต็นท์หรือมีอะไรที่มันแบบพร้อม
อืม อืม
camping อ่ะ
อ่า
แล้วยางเนี่ยสำคัญ
อ่า
เพราะต้องลุยด้วยแล้วก็อุปกรณ์ช่วยเหลืออย่างวินน่าเนี่ยพี่ว่าโอเค
อ่า อันนี้ได้
อันนี้ได้แต่ว่ามันต้องมีอุปกรณ์ตัวช่วยอีกถ้าเราไปกันแค่สองคนอ่า
สบายมากพี่
เออเอาให้มันออกมาได้แล้วกันเพราะดูรีวิวแล้วทางมันแบบมีหลุมมีเหลิมอะไรค่อนข้างเยอะช่วงนี้เละๆ
ขู่นี่ขู่ผมนะ
ฮะไม่ได้คู
ได้พี่ไม่ต้องกลัวไอ้เรื่องตรงนั้นอ่ะพี่ก็รู้มือผมอยู่แล้ว
ได้
พังทุกคัน
พังหมดอ่ะ
มาผมเตรียมให้พี่แล้ว
นี่เหรอ
เสิร์ฟให้ถึงที่
โอ้โหนี่เนรมิตแบบดีดนิ้วมาเลยนะ
อ่ะ
นี่นี่คือยางที่จะใส่ให้
ใช่ดอกแบบนี้เลยเนี่ยใหญ่ๆมังๆนี้เลย
โอ้โหเออมันต้องอย่างนี้ดิวะมันจะไม่โดนอะไรมันแตกง่ายๆปีนปีนปีนเนี่ยลองวัดดูดิโอ้นี่มันใหญ่ขึ้นนี่มันเต็มเลยมันต้องอย่างนี้ต้องยกสูงขึ้นไงถูกป่ะใช่ไหม
พร้อมปีนเขา โอ้โห ไง ใช่ต้องยกขึ้นใช่เดี๋ยวนี้ผมบอกเลย
อันนี้อย่างนี้อย่างนี้ราคาเท่าไหร่ยางประมาณนี้
เส้นหนึ่งก็หมื่นหมื่นประมาณหมื่นสอง
หมื่นสองอ่าแล้วอย่างเงี้ยแล้วแล้วแล้วโช้คอย่างนี้ที่ใส่นี่คือ
ใช่
Profender ที่ใส่ที่บอก
นี่คือตัวท็อปสุดเลย
ตัวท็อปสุด
เบาไหมเบาไหม
เบามาก
มันเป็นอลูมิเนียมจริงๆคู่หลังเนี่ยสี่หมื่นแปด
อ๋อราคาราคา คู่หลังอย่างเดียวสี่หมื่นแปด
yes
คู่หน้า
คู่หน้าหกหมื่นกว่าบาท
หกหมื่นกว่าบาท
yes
โอ้โห
ชุดนี้คือแสนกว่าบาทที่พี่ขับมาเนี่ย
แสนกว่าบาท
ใช่นุ่มปะล่ะ
โอ้โหนุ่มเลยไม่น่าบินมาเลยปรับอะไรได้บ้าง
ก็คือปรับได้ยี่สิบสี่เบอร์ขึ้นลงได้หมดเลยใช
อ่าขึ้นลงได้หมดเลย
่
อันนี้เป็น sub tank
อ่าระบายความร้อน
โอเค อ๋อ
ปรับได้ยุบยืดโน่นนี่นั่น
อ่าอ่าอ่า
พร้อมบิน
พร้อมบินเพราะว่าเครื่องคันนี้มันโมมาแล้วถ้าเราจะไปเข้าป่ามันต้องมีการปรับจูนอะไรป่ะ
เดี๋ยวผมเซตให้ใหม่ให้คันเร่งมันมันหนืดไปนิดนึงเดี๋ยวจะปรับให้มันตอบสนองไวขึ้น
อ่า โอเคแล้วพวกนี้คืออะไรพวกนี้คืออะไรครับพวกนี้คืออะไร
ก็คือที่ผมบอกเลยชุด wide body ที่ผมอยากให้รถลุคมันเปลี่ยน
นี่มันคือยาวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
อันนี้หน้าหลังไงคือ
อ๋อหน้าหลัง
ใช่คือ Leader เนี่ยเขาจะมีชุดแต่ง
ครับ
แบบเป็นเหมือน part body จากโรงงานอีกทีนึง
อ่า
ก็เนี่ยเดี๋ยวชุดนี้ผมจะใส่ให้
จะใส่ก็คือใส่ part body ให้มันดูใหญ่ขึ้น
ปรับลุคปรับลุคนิดนึงก็คือยางมันกว้างแล้วใส่กับล้อเดิมได้เลยแล้วก็
อ่า
มันจะยืดออกมาโดยที่เราใส่อันนี้เข้าไป
โอเค
ชุด skirt
โอเคก็คือชุด skirt มันก็จะรับพอดี
มันใช่มันจะมีคิ้วนี่ไงนี่ อ่า
อันนี้ skirt หน้า
หน้าหลัง
หน้าหลังอ๋อแล้วไอ้นี้คิ้วก็คือพอแปะตรงนี้
อันนี้คือคิ้ว ใช่ ใช่
แปะตรงนี้ไปอย่างนี้อ่า
อ่า เก็บเก็บเก็บเอ่อเก็บหน้ายางหน่อย
เก็บหน้ายางหน่อยอ่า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 โอเค
ใช่อย่างที่บอกเนี่ยซ้ายขวาหน้าหลัง
อ่าก็คือหน้าตาจะเปลี่ยนไปแน่แหละเพราะว่ามันเปลี่ยนลุคหน้าหลังไปด้วยด้วย
เปลี่ยน ใช่
body
ใช่ความสูงสูงขึ้นมี rack หลังคามีไฟทำให้รถเนี่ยดูแบบบึกบึนดู
สีเปลี่ยนไป
ถูกถูกใจพี่แน่นอนเดี๋ยวรอชม
อ่าโอเคโอเคได้เดี๋ยวรอชมครับ
ใช่
เดี๋ยวรอชมมันแน่แน่มันแน่แน่รอชมกันนะจะพาไปลุยกระซิบไว้นิดนึง